เรื่องเล่าเรารักประวัติศาสตร์
วัดพระธาตุหริภุญชัย เป็นพระอารามหลวงชั้นเอก ชนิดวรมหาวิหาร นิกายเถรวาทสังกัดคณะสงฆ์ มหานิกาย มีที่ตั้งอยู่ที่ใจกลางเมืองลำพูนครับ วัดนี้ นับว่าเป็นปูชนียสถานที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งของ ภาคเหนือ และของประเทศไทย ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานของชาติ เมื่อปีพุทธศักราช 2478 วัดแห่งนี้ ว่ากันว่าตามตำนานสร้างมามีอายุกว่า 1,000 ปีแล้ว โดยสร้างมาตั้งแต่ สมัยพระเจ้า อาทิตยราช กษัตริย์องค์ที่ 33 ต่อจาก พระนางจามเทวี ซึ่งเป็นปฐมกษัตริย์แห่งเมืองหริภุญชัยหรือเมืองลำพูนในปัจจุบันนะครับ จุดเด่นๆของวัดแห่งนี้เมื่อเข้าสู่พระอารามหลวงเนี่ยนะครับก็จะเจอซุ้มประตูหรือที่เรียกกันว่าประตูโขงเป็น ซุ้มประตูที่ทำเป็น ลักษณะก่ออิฐถือปูน โบราณ ซุ้มยอดเป็นชั้นๆเบื้องหน้าซุ้มประตูนั้น มีสิงห์ใหญ่ อยู่คู่หนึ่งซึ่งสร้างมาตั้งแต่เมื่อครั้งโบราณ ปัจจุบันนี้ก็ยังคง เด่นสง่าอยู่เบื้องหน้าซุ้มประตูโขง เข้าไปก็จะเจอ วิหารหลวง วิหารหลวงนี้เป็นสถานที่ที่ใช้สำหรับประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลหรือประกอบศาสนกิจต่างๆวิหารหลวงนี้มีหลังใหญ่มาก สร้างแทนหลังเก่าที่ พังทลายไปเพราะพายุพัดเมื่อประมาณ100ปีก่อน แล้วก็ได้รับการบูรณะ หรือสร้างขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่ง โดยครูบาศรีวิชัย ภายในวิหารหลวงมีพระพุทธรูปองค์ใหญ่ ประดิษฐานไว้หลายองค์ด้วยกัน จุดเด่นของวัดนี้ ที่ถือว่าเป็น เอกลักษณ์เป็นสัญลักษณ์ของวัดพระธาตุหริภุญชัยเลยก็ว่าได้ก็คือ พระบรมธาตุหริภุญชัย ตั้งอยู่หลังวิหารหลวง เป็นที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ พระบรมธาตุหริภุญชัยนี้เป็นเจดีย์แบบ ล้านนาไทยแท้ๆ คล้ายๆกับพระธาตุดอยสุเทพ มีความสูงถึง 25 วา ที่ฐานนั้นกว้าง 12 วา มีฉัตร ประจำ 4 มุม มีหอคอย 4 หอ ภายในหอมีพระพุทธรูปประดิษฐานอยู่ จุดเด่นอีกแห่งหนึ่งของวัดพระธาตุหริภุญชัยก็คือหอธรรมหลวง หรือหอพระไตรปิฎกครับ นอกจากนั้นก็ยังมีเขาพระสุเมรุจำลอง มีพระสุวรรณเจดีย์ ซึ่ง สร้างมาตั้งแต่พุทธศตวรรษที่ 17 โดยช่างละโว วัดแห่งนี้ ยังมีหอกังสดาล มีวิหารพระบาท4รอยอีกด้วยนะครับ แล้วก็ยังเป็นที่ตั้งของพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติหริภุญชัย ปัจจุบันมี ท่านเจ้าคุณพระเทพรัตนนายก จำรัดทัตตสิริ เป็นเจ้าอาวาสครับ เป็นพระอารามหลวงอีกแห่งหนึ่งที่มีความงดงามแล้วก็ เป็นโบราณสถานที่ควรค่าแก่การศึกษาประวัติศาสตร์ และแวะเยี่ยมชมถึงความงดงามของสถาปัตยกรรม ซึ่งสะท้อนถึงพระราชศรัทธาของ พระมหากษัตริย์ตั้งแต่อดีตมาจนถึงรัชกาลปัจจุบันที่ทรงอุปถัมภ์บำรุงเชิดชูพระพุทธศาสนาครับ นี่คือวัดพระธาตุหริภุญชัยวรมหาวิหารครับ